อยู่ตีนเขาเนี่ยติดโควิด4คน
นี่ไง
กินแต่บักแก้วมังกรจนมา ป้องคนไปแล้ว อันนี้ว่าอีหลีบ่ได้ต้มเย็น มาตรฐานของชีวิตข่อยบ่มีเลยตอนนี้ มาตรฐานหยังบ่มีเลย ธนาคารก็สิโทรมาหาสิแตกหยังก็ดอกก็ได้ไผก็สร้างที่เป็นเจ้าหนี้ไว้ในเฟซบุ๊กฟังไว้ธนาคารก็ซ้ำ
อืม
ท่านข่อยมีบ่ต้องให้ท่วงยาก
อืม
อืมนี่ข่อยบ่มี
บ่ต้องโทร
อืม
ข่อยบ่ได้หนาด้านปานนั้นคันมีบ่ต้องทวง
อืม
ข่อยโอนปูดโอนปูดรอด
โอนลอืม
ที่หมู่เจ้าทวงนี่หมู่เจ้าทวงเอาหยังข่อยบ่มีให้ดอก
อืม
ตอนนี้งานบ่มี
อืม
ตั้งแต่ข่อยรับจ้างเก็บแก้วมังกรเนี่ยเขานี่3 มื้อข่อยบ่ทันได้เงินอยู่เขาบ่ทันจ่าย
เจ้าดีไม่ได้ตก
ตั้งแต่กาแฟข่อยก็บ่กล้าซื้อกินหมู่เจ้าสิเอาหยังกับข่อย ข่อยถามแน่
เอา คือจังไดข่อยจะไลฟ์สด
เฉลิมชัย ไปหาเก็บเห็ดบ่ต้องล่ำเศร้าบ่ได้ล่ำดอกสาดนี่ก่อนล่ำบ่ต้องทอง ตั้งแต่น้ำสดน้ำใช้ก็ยังมารับจ้างหาเบี้ยนขี่เป็ดขี่ไก่น้ำแถวเขานี่ ข่อยเป็นหมอลำมา10 กว่าปีบ่มีหยังชีวิตหยังข่อยตอนนี้ รถข่อยเขาก็สิถ่ายยืดเฮียนข่อยเขาก็จ้องสิเอาคืน
อืม
เพราะหยังข่อยบ่มีงานเอาห้องออดโลกกูสิขาดโลกกินมานี่
นกสนับสนุน
โอ้ย ไผเฮ็ดให้เดือดขนาดนี้ น้องบ่เฮ็ดให้พี่เดือดจังใดพี่ถามเนี่ย ชีวิตตอนนี้นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนี่คือหาเป้าหมายของชีวิตไม่มีเลย ไม่มีเป้าหมายอะไรให้กับชีวิตเลย คิดแค่ว่าวันนี้ จะกินอะไรจะผ่านวันนี้ไปได้ยังไง ลูกเต้าเราได้สิไปโรงเรียนได้จังใด
อืม
พ่อแม่สิมีข้าวมีน้ำกินบ่ อยู่ยากอยู่ลำบาก คันมันเป็นโควิดมันลำบากนั่น คันมันเป็นโควิดแล้วมันเฮ็ดให้เศร้านี่เด้อ
เออมันก็ได้ผล
ข่อยสิยอมเป็นโควิดเพราะหยังติ มันเดือดร้อนอีหลี ผู้เจ้าบ่เดือดร้อนไผก็สร้างมีเงินเดือนหมู่เจ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปแต่ข่อยอยู่บ่ได้
อืม
ซุมื้อนี้สภาพข่อยเบิ่งเล็บมือข่อยโลดพุ่นหมู่เจ้าเบิ่งเอา
อืม
เบิ่งเล็บมือข่อยตอนนี้แล้วหมู่เจ้าไปเบิ่งเล็บมือย้อนหลังข่อย
เคยมืองามๆฟ้อนงามๆแม่นบ่
แม่น
มันยังเป็นแนวนั้นนะ
ย้อนหยังก็ย้อนโควิดตัว พระเยประยุทธ์นั่นน่ะ ออกมาคุ้มได้คุ้มได้มื้อนี้7,000กว่า7,000กว่านี่มันเอาลงบ่เบิดเด้อพี่น้องข่อยสิบอกที่จริงมันบ่แม่น7,000กว่า คนเป็นน่ะมันบ่ตรวจ แม่นแล้วแนวตรวจมันมีอยู่ซ้ำนั่นเชื่อไหม
อืมอืมอืม
แนวตรวจน่ะมันเอามา 3,000 มันก็ตรวจแค่ 3,000 คนสิ
อืม
ลองเอาแนวตรวจมาขอประชาชนเบิ่ง
อืม
อืม
เฮ้ยมันทะลุ800,000พุ่น
อืม
ตายมื้อละเท่าไหร่บุมันลง70
โย่
80กูเห็นลงในอันโซเชียลนั่นนอนตะรอความตายนั่นมือละเท่าไหร่เอามาลงข่าวตาย40 50ผู้ขี่กูนี่ มันบ่แม่นคุณสวดเห็นไหมใน TikTok อ่ะ
อืม
อันพี่คนที่ว่าเป็นไฟฟ้าน่ะครอบครัวเขาแม่เขานั่งรอ
อืมอืม
ต้องเปลี่ยนกัน
อ๋อที่ นั่งกองจองขี้นั่นใช่ไหมโอ๊ย
ใช่ค่ะนั่งเฝ้ากองขี้น่ะ
กองขี้ จองขี้
คิดบ้างออกซิเจนน่ะ ก็ต้องญาติแบ่งกันใส่อ่ะมุเจ้าคิดเบิ่งมันเกิดหยังขึ้นมีแต่ข่อยสิหนีไปอยู่ประเทศลาวล่ะ
อืม
ประเทศลาวลงไปเหยียบประเทศเขาตอนนี้ปุ๊บเขาฉีดวัคซีนให้ฟรีไม่ได้เสียพ่อบาทไฟเชอร์
อืม
อันนี้แพนเค้กเขมมะนิดเนี่ยเขาเป็นดาราแท้ๆเขาฉีดเข้าไปนี่ ข้อ2เข็มเห็นจะไปนอนเดียวๆอยู่โรงพยาบาลพุ่น
อืม
โควิดสิแตกคือกัน
อืม
นี่
เอ้ามันสีน้ำซื้อ
ซึบเข้าซึบเข้า
เว้ย
ตีแนวนี่
จักแม่นฉีดหยังไห้ ว่าตั้งแต่ใส่ขวดคือวัคซีนน่ะจะแม่นวัคซีนหรือแม่นน้ำเกลือ ขั้นแม่นวิกวัคซีนมันคือสิเป็นห่อฉีดห่อ2เข็มเขาเป็นดาราพุ่น ศูนย์นี่หลีนะตอนนี้ชีวิตข่อยบ่มีเป้าหมายไผสิอยากฆ่าข่อยไผสิจับข่อยไปติดคุกเอาไปโลดเพราะ แต่ละมือข่อยก็มาขอเขากิน เพราะหยัง
ขอฟรีได้คุก
ก็ข่อยสิเข้าคุกเลยข่อยเคยไปใช้ชีวิตแล้วเพราะข่อยเคยไปรับให้คนในคุกเบิง ข่อยเคยไปแล้วข่อยเป็นศิลปินข่อยไปทำความดีมาแล้วแต่ความดีบ่สามารถซอยหยังข่อยได้ ตอนนี้แม่ข่อยนี่ต้องโอนฮอดเงินเดือนอบตเดือนละ 3-4 พันไม่ข่อยใส่มุเจ้าว่ามันจะควรสมน้ำหน้าข่อยหรือว่าควรสมเพศข่อยเอาเท่านี้ตั้งแต่ก่อนข่อยเคยซื้อกาแฟแก้วละ20ซุมื้อนี้ข่อยบ่ฮอดบ่กล้าซื้อกิน เงินอยู่ในถุงนี่มื้อใดขอแต่เขาใช้ แล้วมือก็ทำทายืมเขา5 บาท10 บาทแท้ๆบ่มีคืนเขาดอก แล้วก็ไปทำงานใส่หนี้เขา
อืม
สู้หยัง สู้มาปีกว่าแล้วสู้เอาหยัง
2 ปี
บ่สู้เท่าสู้ ตั้งแต่สดน้ำใจก็ยังมารับจ้างเก็บขี้ไก่เนาะลองเบิ่งเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี้นกกับปล่อยกินอาหารธรรมชาติแล้วเศร้าขัง
พี่น้องอันนี้คือบอกความจริงเด้อค่ะผู้ใดบ่พอใจก็บอกกลบเพื่อนไปเลยตอนนี้ข่อยฮอดบ่มีหอนเคียงสิอยู่รถข่อยก็บ่มีขี่แต่จักรยานข่อยก็บ่มีขี่ เขามายึดซุมือ จะเอาเงินใส่มาจ่ายแล้วอยู่บ่อยู่สิข่อยเปลี่ยนอาชีพได้จังไหนมันเปลี่ยนบ่ทัน ข่อยเป็นหมอลำจับไมค์ขึ้นข่อยร้องเพลงใส่ข่อยไปตามบักหุ่งขายให้หมาตัวไหนเขาจะซื้อ
อืมนี่แน่
อืม
ตั้งแต่ป้อนลูกข่อยก็บ่จำ
อืม
อันนี้บอกความจริง
เออ
บ่สูนจังไหนผู้ใดอยู่ใดในยุคโควิดอยู่ไป แต่ข่อยบ่ยอม ข่อยบ่ไหวแล้ว
ได้ผล
ตั้งแต่ความที่ข่อยอดทนมาเด้อพี่น้อง อดทนมากับโควิดตั้งแต่มีนาปี36จนสิเข้าปี65แล้วโอ้ยปี
63
63
63
ข่อยอดทนกับโควิดมาแต่ปี63เดือนมีนาข่อยจำได้ ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาเงินในกระเป๋าข่อยบ่ยั่งเลย ขนาดข่อยใส่แบบประหยัดแล้วเด้งานบ่มีรับงานบ่ได้ แล้วบ่ต้องบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนอาชีพทำไมไม่รู้จักทำอย่างนั้นอย่างนี้ จ้างข่อยนี่ใช่ข่อยไปเฮ็ดงานหยังสมัครงานตอนนี้บอกไผสิรับให้ข่อยไปถูส้วมบ่ ให้ข่อยไปรับจ้างขันห้องน้ำบ่ มุเจ้าเป็นข่อยมุเจ้าเฮ็ดได้บ่ ตอนนี้ข่อยมารับจ้างเก็บปอกแก้วมังกรอยู่จังหวัดเลย กินตั้งแต่แก้วมังกรเขาก็ขอเขากินเบาซื้อ
ตำอยู่มือก็ยังบ่กินบ่เบิดอยู่
ผู้ใดอดทนได้ก็อยู่ไปไงมุเจ้าอยู่ได้มุเจ้าอยู่ไปกับโควิดอยู่ได้อยู่ไปข่อยบ่ได้ว่าเพราะอะไรแต่ก่อนข่อยไปล่ำพี่น้อง3 เดือนงานนึงนี่ข่อยก็ได้แล้ว5 6 พัน 7 พัน 8 พันข่อยได้เงินกลับมาบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สู้มื้อนี่ไปล่ำขี่ให้หมาตัวไหนเบิ่งตั้งแต่ข่อยย่างไปตลาดนัดนี่เขาก็ว่าเป็นโควิด
อืม
ชีวิตตอนนี้อยู่ได้ตั้งแต่บนเขานี่ อยู่ได้แต่บนเขาค่ะ เพราะอะไรอยู่ตีนเขานี่เขาประกาศเมื่อวานว่ามีโควิด4 คน ลูกไปโรงเรียนก็บ่ได้ครู่ก็เสียโคยลอยเปิดเทอมเพื่อที่จะเก็บเอาเงินค่าเทอม
อืม
เก็บเงินค่าเทอมแล้วก็ปิดให้เรียนออนไลน์
อืม
เด็กน้อยจังสิเข้าใจบ่เข้าใจประเทศฮุกขี่นี่มีแต่สิ่งใหญ่ไปอยู่ประเทศลาวผู้ใดบ่พอใจลบเพื่อนบอกบ่ได้ว่าหมู่เจ้าอยู่ได้อยู่ไปบ่ได้เงิน แต่ข่อยอยู่บ่ได้ ถามเนี่ยว่าเคยถามบ่ว่าประชาชนอยู่จังไหนสิแตกจังไหนคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายบันเทิงนี่ กี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านชีวิต คอยถามเนี่ย จากคน ที่อยู่แบบลำบากแบบคอยนี่ จากที่เคยไปล่ำได้ร้องล่ำได้หาเงินได้เด็กเสิร์ฟกระซางอีหยังกระซามตอนนี้บ่มีประโยชน์หยังชีวิตหาหยังได้แม่นข่อยตายดินเดียวๆตอนนี้ข่อยบ่เสียดายชีวิตพี่น้องเพราะต่อไปข่อยบ่ฮู้เลยว่าอนาคตชีวิตข่อยสิเป็นได ยังไม่รู้เลยว่าบั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไง เฮียนบ่มีอยู่รถบ่มีขี่ จากที่ข่อยสร้างไว้ทุกอย่างย้อนโควิดตัวเดียว ย้อนโควิดตัวเดียวเบิ่งเล็บมือข่อยโลดเบิ่งเล็บมือข่อยตอนนี้ เบิ่งเลย ข่อยเฮ็ดทุกอย่างรับจ้างเสียหอดหญ้ารับจ้างปลูกต้นไม้ข่อยเฮ็ดเบิด บ่ต้องถามว่าเป็นหยังคือบ่ฮู้จะเปลี่ยนอาชีพข่อยเปลี่ยนมาเบิดแล้ว แต่มันบ่เหมาะกับข่อยเพราะข่อยเป็นหมอลำ ข่อยหากินด้วยเสียงเพลงแม่นบ่น้ำชัย
จ้า
ได้ขนาดน้ำชัยนี่พี่น้องมารับจ้างเก็บขี้ไก่สวนข้างๆอันนี้เว้าความจริงบ่ได้ตัว ผ้านกผ้าลิงมารับจ้างเก็บขี้ไก่อยู่ข้างสวนนี่ อันนี้คือความจริงนะบ่ได้เว้าโกหกคันผู้ใดว่าอัน สิมาด่ามาอยู่ในเฟซบุ๊กข่อยแล้วสิมาแบบว่าโลกสวยหนีออกไปเลยหมู่เจ้าอยู่ได้อยู่ไป แต่ข่อยอยู่บ่ได้เท่านั้น ตั้งแต่มีนาเดือนที่ผ่านปีที่ผ่านมาจนณตอนนี้ แล้วต่อไปในอนาคตนี่ชีวิตข่อยยังบ่รู้เลยว่าจะได้ร่ำตอนไหนจะได้ทำมาหากินตอนไหนมือหนึ่งนิตยาสารคามท็อปไลน์ไดมอนด์เคยรำงานละ 7,000 8,000 9,000 ตอนนี้แม้แต่สตางค์แดงเดียวกระเป๋าข่อยกับบ่มีข่อยขอเขากินมือละ5 บาท 10 บาท มู่เจ้าคิดเบิ่ง รับจ้างก็รับจ้างบ่ได้ตอนนี้เพราะโควิด ตั้งแต่ลงไปซื้อผักบุ้งอยู่ตลาดก็ไปซื้อบ่ได้ค่ะ กินตั้งแต่ต้มมาม่าสั่งของเซเว่นก็บ่กล้าสั่งเพราะให้เขามาส่งอยู่หน้าบ้านย่าน หาความปลอดภัยกับชีวิตได้จากไสบ่นี่ ไอ้มีนเจ้าอยู่ยโสเจ้าอยู่ได้บ่ข่อยถามเจ้าเนี่ยคันเจ้าอยู่ได้เจ้าอยู่ไปเจ้าขายตำบักหุ่งกับแม่ใหญ่พูนเจ้าก็ขายไป แต่ข่อยเนี่ยมันขายบ่ได้เพราะข่อยบ่ฮู้จักสิปรุงอันใดให้เขากินแต่เขาทอดไข่ข่อยก็เข้ม คนเรามันถนัดคนละอย่าง คนที่พูดบอกว่าอดทนอดทนสู้สู้เฮ้ยกูสู้มากแต่มีหน้าพุ่นลองมาสู่บ้างแม่ธนาคารมาสั่นโทรมายิกยิกยิก ล่าสุดข่อยสิเอาข้อความข่อยลงเฟซบุ๊กเลย พี่จะส่งงวดรถหรือจะเอาหรือจะส่งคืนมาสั่นข่อยตอบเขากลับขึ้นไปแล้วค่ะว่ามาเอารถไปเลย เพราะตอนนี้ข่อยขี่ไปไหนไม่ได้โควิด เกิดมาบ่เคยอดอยากปานนี้พี่น้องข่อยอดอยากอีหลีแม่ข่อยน่ะ โทรหาข่อยซุมื้อ โทรหาว่าลูกอยู่จังไดกินจังไดเอาเงินเดือนอบต เดือนละ 3,000 4,000 แบ่งไม่ลูกใส่มุเจ้าอยากอายบ่เอาเงินนำแม่ข่อยถามแน่ ตอนนี้รถข่อยก็สิบ่มีขี่เขาโทรมาซุมื้อแล้วข่อยบอกมุเจ้าว่าบ่ต้องโทรหาข่อย ธนาคารก็สร้างเจ้าหนี้ข่อยนี่ก็สร้างตอนนี้บ่ต้องโทรหาข่อยเหลือแต่อย่างเดียวที่ข่อยบ้านนี่คือข่อยขาดตัวตาย ซ้ำตายแล้วล่ะ คุณหนู บ่ต้องบอกแต่คนอื่นขนาดจังเจ้าเหนียวเจ้าหาเงินในมือหนึ่งเท่าไหร่แต่ก่อนเจ้าอยู่กรุงเทพอยู่ลานอีสานลำเพิ่นมือหนึ่งหาได้80,000ซุมื้อนี้เจ้าต้องมาขายตามบักฮุงเพราะหยังเพราะบักโควิด มันเฮ็ดให้คนเดือดร้อน ผู้ใดอยู่ใดก็อยู่ติ นี่บ่ว่าตั้งแต่ไอ้ติ๊กกี้นี่ ติ๊กฉันรู้ว่าเธอไปเหมาบักทุเรียนเข้ามาเพราะเราไม่มีประสบการณ์ในการขาย เธอไปเหมาทุเรียนมาเสียเงินเป็นหมื่น แล้วขายไม่ได้เพราะเราไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้เป็นแม่ค้ามาตั้งแต่กำเนิด ขายก็ได้บักทุเรียนอ่อน ขาดทุนเงินจากที่ว่าจะซื้อปลาทูซื้อหยังต่อก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ชีวิตไร้สาระ อ้าวอีหลี ถามเลยเพื่อนคนไหนที่เกี่ยวกับวงการศิลปินไม่เดือดร้อนตั้งแต่วิทย์เอาง่ายๆผู้จัดการร้านเดือดเซิงน่ะ
อืมอืม
น้องออฟอ่ะ ไปขับรถฟู้ดแพนด้าเอาพี่น้องจากที่เขาให้งานขึ้นหนึ่งได้จากพันส่วนมือนี้ต้องไปรับจ้างขับรถฟู้ดแพนด้า อันหลายคนต้องเปลี่ยนอาชีพตัวเองแต่บางคนนี่ภาระลูกเต้าเด้าได้เขาเยอะแยะนี่ข้างหลังนี่ คิดดูว่าคุณโสดนี่เคยอยู่ ห้องแอร์ห้องตอนนี้ก็ต้องมารับจ้างขนขี่ไก่บ่ได้ตัว เดี๋ยวข่อยเสียคลิปลงให้เบิ่งข่อยมีเบิดแล้วก็บ่แม่นคลิปสร้างภาพคลิปทุกข่อยรับจ้างอีหลี บ่มีหยังใส่สร้างดอกข่อยสิบอก ตอนนี้เหลือตั้งแต่ สิตัดหีถิ่ม
อืม
ระบายหมดค่ะตอนนี้คือทุกคนเดือดร้อนหมดแม้แต่ก้องห้วยไร่ตอนนี้ก้องห้วยไร่ค่ะเขาเป็นศิลปินเหมือนกันเขาก็ทนไม่ได้แล้วเขารวมตัวศิลปินเพื่อที่จะมาช่วยเหลือประเทศชาติแล้ว มีแต่คนไทยช่วยเหลือคนไทยเองผู้นำผู้นั้นฮีแตดฟอยุน้ำแม่น้ำพอสู้บอก นางโตดโปดหมาได้ยินข่าวว่าติดโควิดตายนะแม่กูบอกให้ขั้นตายกูสิไปล่ำเลยค่ะ ล่ำฟรีบอกเลยว่าถ้าวันไหนล่ำได้นะเพราะโควิดหยุดนะ คอยรับ บ่ต้องจ้างยากผู้ใดมีงานทักมาโลกข่อยไปล่ำฟรี ผมพ่วมสิขายเครื่องเสียงทิม ขนาดธรรมนูญซาวนะคะยังเขาขนาดเขาระดับเขามีเงิน support ตัวเองอ่ะเขายังต้องได้ขายเลยค่ะ เขายังต้องได้ขายอุปกรณ์ออก คุณเห็นน้ำตาประชาชนไหมถามหน่อย อยู่บ่ได้ดอก บ่ว่าแต่ไผค่ะตอนนี้บ้านก็จะไม่มีอยู่ค่ะ บ้านไม่มีอยู่ รถก็ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มี แต่ถามว่าเสียใจไหมไม่เสียใจ เพราะเราไม่สามารถไปทำงานได้ ไม่สามารถมีที่ไหนให้เราทำงาน ปรับตัวเองมากี่ครั้งปรับเจ้าของมาจากรอบแล้วพี่น้อง บอกแต่ให้เราอดทนปรับปรับปรับมาตลอดเงิน5,000แรก ข่อยซื้อผงชูรสซื้อไข่ซื้อน้ำปลามาไว้ซื้อมาไว้ เงิน5,000แรกแล้วก็เงิน7,000ใส่มา แต่ข่อยไปรับงานเดียวข่อยก็ได้แล้วข่อยไม่ได้ดูถูกเงินดอกเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ประเทศชาติกลับมาคือเก่าเลยทุกข่อยที่ทำมาหากิน แต่ก่อนน่ะมีรถมีล่าขี่รถไปงานไปล่ำมวนเห็นแน่ห้า หนาหนาหันมีแต่ความคึกคืน ตอนนี้ติ ใช้คำว่าอดทนอดทนอดทนจนแบบอดทนจนไม่รู้จะอดทนยังไงค่ะพี่น้องไม่มีอะไร จะให้อดทนแล้วอดทนแล้วอิ่มไหม อดทนแล้วพ่อแม่เจ้าอยู่ได้บ่ล่ะ แม่ข่อยนอนไห้ซุมือ ข่อยบอกให้แม่ข่อยไห้ซุมือ ย้อนเหลือตนซาดลูก ท่อมาย่ำไหนเว้าว่า แม่เหลือตนโตเหลือตนโตกะเสียจังไดได้บ่มีหม่องเฮ็ดงาน ใบประกาศเนี่ยข่อยถือมา3 รอบแล้วใบประกาศข่อยนี่ข่อยเรียนจบมานี่ มันบ่มีหม่องรับ เพราะหยังเพราะคนก็ตกงานหลาย ตั้งแต่คนที่เป็นอยู่ก็ตกงานหลาย เจ้าว่าถือค่ะเอื้อย เบาๆเพื่อนเบา เบาไม่ได้หรอกลองมาเป็นนิตยาดูนะคะตอนนี้ลองมาเป็นเบิ้งค่ะลองมาเป็นเบิ้ง ไม่ใช่แค่เดือน2 เดือนเป็นกี่ปีแล้ว ปีกว่าจะ2 ปีใช่ไหมคุณสด
ครับ
ตั้งแต่มีนาแล้วคุณเนาะ มีนาปี63เนาะ
เราโดนไปก่อนนั้นอีก
ใช่ค่ะ
มัน
ร้านอาหาร ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นอีสานลำเพลินหรืออีสานลำซิงหรือยังก็แล้วแต่ค่ะ เขาปรับปรุงร้านหมดไปตั้งกี่ล้าน10 ล้าน20 ล้านเขาเอาหากู้เงินมาลงทุนเปิดร้าน แต่พอเขาเปิดน่ะปีหนึ่งเขาหาเงินได้แค่เดือนกว่า2 เดือนก็ปิดอีกปิดอีกปิดอีก สร้างปิด เสียเขาขี่บ่มาส่งธนาคาร พี่น้องเสือบอจากที่นิตยาหาเงินได้เกือบทุกวัน ถึงจะวันละไม่มากก็ช่างเป็นอาชีพของเรา แต่สุมือนี่ปีกว่าๆที่ข่อยบ่มีรายได้เลย แม้แต่เงินจะใช้ต่อวันยังไม่มีต้องขอเขาค่ะ ขอเขากินค่ะเบาซื้อบ่อาย ยืมเขาจนแถวนี้จนเขาเอียมละอาข่อยบ่แล้ว บ่ยืมก็บ่ได้กินเด้ นอใหม่แถวนี้เขาบ่เหลียพ่อนอแก้วมังกรเขานี่ข่อยรักจนเบิดสวนแล้ว
นี่เนี่ย
ไปเอิ้นมันว่าพ่อใหญ่หยัง ให้เกียรติมันปานนั้นบอกคุ้ยนั่น อีหลีหมูเจ้าอย่าไปเอิ้นให้เกียรติมันปานนั้น คุ้ยตัวเป็นแบบนั้น นะจ๊ะนะจ๊ะสู้นะจ๊ะสู้เนาะแตดกูนี่ มื้อนี้นะพี่น้องปกตินี่เจ๊สิบ่มาบอกเรื่องไรสาระปานนี้แต่ว่ามื้อนี้เหลืออดอีหลีย้อนหยังติมื้อนี้ข่อยขอเงินเขา20 บาทซื้อขนมกีบเขาเรียกต้นชาติเจ้าของ ปกติเงิน20 บาทนั่นหน้าเวทีนั่นข่อยหยิบเอาหยิบเอาซุมื้อนี้แม้แต่ขนาดเงิน20 บาทข่อยก็ได้ขอเขาซื้อขนมกีบซาลาเปา เขามาขายอยู่ข้างล่างนั่น แล้วผู้ใดก็ตามที่ข่อยเป็นหนี้มุเจ้าไว้ไม่ต้องกลัวว่าสิบ่ได้ ข่อยใช้หนี้ทุกคน ถ้าข่อยมีเงินแต่ตอนนี้พันมี อันนี้เรื่องจริง
ไม่หลบไม่หนีไม่มีไม่จ่าย
จริง ๆ ไม่มีใครหรอกค่ะ อยากให้คนทักมาทวงหนี้